บ่เอาเนี่ยเดี๋ยวเอาแนวขอบมาเลย แนวขอบ
ไปเอาเปเหรอ
เอาตัวที่แขวนไม่ใช่คือชิงช้าเลยที่เป็นยางรถ
ไหน
ชิงช้าที่เป็นยางรถเหรอ
กบใหญ่พี่น้อง
ค่ะอันนั้น ที่เป็นยางรถนั่นแหละนั่งเลย
กินกบกินกบมื้อนี้
นั่งได้เลยผู้ใหญ่ก็นั่งได้พ่อก็นั่งได้ย่าก็นั่งได้
ต้มกบ หามื้อคืนนี่ครับไปหาหนูแล้วมันบ่เห็น หนูเห็นแต่กบก็เลยเอากบมา แต่กบเฒ่าสองตัวต้มกบเฒ่ามันสิแซ่บบ่
ครูแค่ครู
โอ้ตัวนี้ใหญ่ดี
ใช่
โอ้
นี่ไง
มีตัวใหญ่มึงขาอุ่ยทำยัง
สุดยอด
นั่งอยู่นั่ง
ถ้าวันนั่ง
สุดยอดเลยตัวนี้
ค่ะ
ย่ามันเริ่มไหลไปนู่นแล้ว
นี่น้ำมันเกาะ
ไหน
นิดเดียว
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมัน
อืม
อืม
ไปเวลา
มานั่งตรงนี้ก็ได้นะ
น้ำพอว่ากัน
อืม
นี่ไงนี่นั่งตรงนี้
เหรอ
นั่งแล้วก็จับสองข้างนั่งเล่น
อุ้ยหนู เห็นไหมนี่ ตัวเบลอเบล่าเลย
มานั่งลงข้างปู่เร็วๆเร็วๆจะกินไหมล่ะ
ไม่หนูชอบเล่น
ไม่กิน
กิน
เนี่ย จะกินก็มานั่งลงข้างปู่เร็ว
ไม่ให้ผมทำเสร็จก่อน
มันเป็นคนธรรมดา
นั่งที่เรานั่งตรงนี้
เดี๋ยว
ยืนก็ได้เออยืนก็ได้
ใกล้จะได้กินแล้วล่ะ
จับดีๆนะ
รอให้มัน
ปีนป่ายปีนเชือกเหมือนเชือก
นี่ก่อน
เออได้เลย
ได้เลยเนี่ยโอ้โหมีงูเนี่ย
แล้วค่อยปรุง
หัวทำเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีหรอ
อืม
เอาถือออก
เอาอย่าไปเหยียบตรงปลายไม่ใช่เหรอ เหยียบตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่เหยียบ
นี่ ปิดเลยครับ อืม นี่พี่น้องชิมมันความสมของมัน ทุกเนี่ยจะวางบ่ทันได้เปื่อย <laughs> อ่ะสมเลยสมแล้วสมเลยได้กินเมื่อไหร่
เอาแบบนี้
ออกก็ออกก็
สาม
เออ
ขาว
เออ
ย่า
เออ
สมแล้วสมแล้วสมแล้วสมอู้
เห็นไหม
ไขมัน
มัน
ทุกตรงมันดีว่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
ไม่หนูจะเล่น
อย่าไม่
เขาไปที่ของคุณก้าไง
บืบลงจากบาทนึง
โอ้
ตัวนี้บ่ต้องพริกเลยเพราะมันเปลี่ยนมันตัวหน่อย
ไม่โตเขาบอกว่าให้หักหัวต้นไม้ก่อนมันจะตัวสูงสูงเท่าผีเปรต
พริกตัวเดียว มีผักกันยัง
เห็นไหมเห็นเห็นนั่นไหม
น้ำนี้มีผักกันยัง
เห็น
เป็นสี
เห็นฝักหญ้าเห็นไหมดู เห็นไหม มันเป็นเสี้ยนเห็นไหมไฟ ไม้มัน มันต้องใหญ่กว่านี้
นั่ง
อ่ะ เกลือ
อะไรนั่ง
จักหน่อย
เออ
เอาวันถึงเจอ
รสชาติ
อืมเออ ไปถ่ายไปไปนั่ง ถ่ายปกตะปูเลย
ผงปรุงรสผงปรุงรส อืม
ไปนั่งไปนั่ง เออไปนี่นะคะ เออไปนี่นะคะ
เพิ่มสู้จักหน่อยมันใส่หลายหรอกสู้
เนี่ยมันจะเหยียบอันนี้น่ะ
อืม
ก็อันนี้นะ
มันจะปักหนามมันจะปัก
กบมันผ่านมันคิดว่าสิ
ฝากผม
มันหาแต่ใส่หลายคือสิแซ่บอยู่
เฮ้ยลืมไป
พบมันมันมัน
นี่
อุ้ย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 มันจะ หลุดหลุดมือมันจะหัวแตก
ไม่หลุดหรอกย่า
อืม
หนูอ้อมไปแต่ทางนี้ใช่ไหม อยากแม่
เหยียบ ไปเหยียบไอ้นั่นมัน
อืมกลมกล่อมมาเด้อ
เหยียบขาเหยียบอะไร
นัวเกลือกับนัวผงปรุงรส
เอามันจะบาด โอ้ยมันมี นี่เลย นี่ไงตะปู มันไม่เหยียบตรงนี้ตะปู
อืมใส่หลาย
นี่ไงตะปูนี่ไงเดี๋ยวยาจะทับ ต่อเข้าเรื่อยๆมันจะเหยียบนี่ นี่ถอยถอยถอย เหยียบ
ตอนมันสุกไว้อยู่เลยกบ
ขามัน
มา
ขามันจะ
เสือแดดก็มันหมูเลย
อืมตรงนี้มันดูยากเลย
อืม ข้าวย้อย
อืม
เปรี้ยวดิ
อืม
โอ้โหน้ำซุปก็เปรี้ยวไปอีกหน่อยนะเนี่ย
ปากเอ้ย
เปรี้ยวมาก
เออผักหอมลงกินม่วนนี้บ่ต้องการใส่กันกิน โอ้ลืมเฮ็ดแนวนึงพี่น้องเอ้ย
ลงเลยเนี่ย
นี่ไง ลืมเฮ็ดแจ่ว
อืม
เฮ็ดแจ่วก่อนเดี๋ยวปรุงซะก่อนก็ได้ ปรุงเฮ็ดทีหลัง
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าจะดูก่อนไม่คือแม่อยากแม่ก็จะมันก่อนเข้าอย่างนี้นะ รถไฟ
ไม่ว่ามัน
เรื่อง
ค่ะค่ะ
เออบ่ควรดอก อื
แต่ถ้าห่างนี่ลมมันที่เพิ่งมีอยู่อันนึงเอา
ม
ที่ว่าจะโจนนะเอาลงมาเลย
เออ
มาขอบใจเลย
อู้ยเป็นตาแซ่บครับ
หอม
ยกโตมันขึ้นมาเบิ่งในขาอู้
อืม
เอ้ยเบิ่งขาโอ้ยมัน
ของแท้เลย
โอ้
ตัวนี้ก็บ่น้อยคือกันเด้อ
พบใหญ่
เดี๋ยวตัวนี้เปื่อยไง
ท้องโต
เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว
สองตัว
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วก่อนเฮ็ดแจ่วก่อน แจ่วใส่มาครบแล้วบ่มีแต่
ตั้งเที่ยงๆเลย
แนวสม
เออ
ทั้งทั้งนั้นบ่เป็นหยังดอกทั้งเตา แต่เป็นเรื่อง
อืม
อืม
เสียลงมาไว้
มานั่งตรงเสื่อนี่ตรงศาสตร์นี่เด้อขึ้นมาตรง
ไม่
โอ้ย
โอ้ยดูวิว
กบใหญ่พี่น้องมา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 เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันมาที่นี่ สุดยอดเลยพุ่นน่ะโอ้ยขา
ยังไง
<laughs> อืม
อืมเขาเขาไหม้นี่เห็นบ่
หมูป้อนหนูหน่อย
เออนั่นแหละ
อ้าวหลานก็จะกินน้ำมาที่นี่เอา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 เดี๋ยวปู่เดี๋ยวปู่ลองชิมก่อนคำหนึ่ง
น้ำน้ำนี่
อืม
ไม่ไปกินน้ำทุบแล้วจิตใจ
เออติดใจนั่นแหละเอาขาเอาเนื้อเนื้อมันเอาออกให้มันเย็นก่อนที่
อืม อืมตักให้หลานก่อน วางก่อน
แอนจ้ะ
เออ
ว่าขามันกบกบประคุบคุบ
โอ
อืม้
เอาขามันนี่
หนูก็จะกินกบเหรอ
ไม่อยากกินตา
ตาก็กินมัน
นี่กินตาอะไร
กินตาแล้วกินหัว
โอ้
นี่ปู่ให้เลยสองขาเบลอเธอเลยเห็นไหมนี่
ว้า
กินหัวแล้วก็กินตา
โอ้ ย อืม
กินตาแล้วก็กินหลังแห่
โอ้
อืมมีน้ำสดด้วย
กิน เอา
อืมเฮ้ย
มันเยอะ เอ้ยมันมัน้เมื่อกี้มันเกือบลวก
โอ ยจะ จะเอาน้ำมันไหมเอาน้ำมันไหม
หู ฮะ
อืม
น้ำมันกบ
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอ เอา
เอออันนี้
มันชอบกินแต่อันนั้น
ชอบกินแต่อะไร
มันกบ
<laughs>
มันกบรสเผ็ดมาล่า
เหรอ
มามากินมากินอุ้ย
อืม
ทำไมเนื้อเนื้อใหญ่จังเลยน่าอร่อยจังเลย
เบา เบา
อืม
ไม่หนูอยากกินขามันแหลม
เอาน้ำอีกไหม
ขาเริ่มแหลมมันบอก
ๆอืออือ
อืมอืม
หนูเท่าไหร่ย่าอย่าป้อนหนูเดี๋ยวหนูไปเล่นก่อนนะ
เอามันร้อนนี่
เอาเล่นทำไม
มันจะลวกปากนะ
มันจะลวกปากแต่หนูไปเล่นรอนะ
ถึงตะปี้เลยพี่น้องมันจะ
ย่าเป่าให้หนูรอนะ
โอ้ย
กินหลาย
มามามาเร็ว
หนู
ๆได้ชิมดูก่อน
ย่า
อืม
ร้อนด้วยเหรอย่า
ไม่ร้อนเย็นแล้ว
ฮะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
ไม่ร้อนแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมาที่นี่
อืม
เจ้า
ในเวลากินข้าวแล้ว
ชิมดูนั่งลงนั่งลง
หนูน้ำจิ้มเผ็ดมาขอกินด้วยจี
อืมเอาขาใหญ่เหมือนออกไปเบิดขาเลยนะ
เออ
เป็นตาแซ่บเลย
ขอกินด้วยจี
นี่บ่
เอออู้
เป่าเป่านิดนึงชิมนิดนึง
นี
อู้
่
อืมนั่นร้อนไหม
เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนเลย กบตัวใหญ่แรง
นี่
เอาข้าวใส่ด้วยนะ มาย่าจะจิ้มข้าวให้
เฮ้ย เฮ้ย
มามาหันหน้ามา
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นี่แหละ
อืมแซ่บอีหลีเว้ย
หันหน้ามาเร็วๆ
อ่ะมันหนู
บ่อยากมาหาเลย
เอ้ย
กิน
กบไปยิงมาพี่น้อง
ของ หากินยากเลย
ว่า สี่แสนสี่หาไปหาเลาะเมื่อคืน
อืม
ไปยิงหนูบ่ได้หนูได้แต่กบ กบมันหลายแถวนี้ พอได้กินแต่กบ
มามาเร็วๆเร็วๆมา
ใช่อยู่ดิ
กินน้ำอีก
อืม
แซ่บอยู่
อืม
หนูบ่ค่อยมี
อืม
มันลมแรงหนูบ่ออก ได้กบใหญ่มาสองตัว
อืม
โอ้โหเตาปิ้งย่างก็มี
เสียดายบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยเบิ่งขานี่
นะเนี่ย
อืม
พู้นล่ะ
เอาเอา
เอ่ม
มันเป็นขาไก่
ทำ อ่ะ อืม
อืมกระดูกแข็งแข็ง
เอาข้าวใส่ไหม ข้าวเนาะ จ้ำน้ำ
กันเป็นซับหรือกินบ่ดีปานใดเด้
จ้ำหรือว่าจะซด
โอ้สู้แนวนี้บ่ได้ดอก
ซดหรือว่าจะ
ต้มจั่งซี้ล่ะจั่งแซ่บ
อืม ถ้ามันซับหมอมัน
แล้วก็สั้น
เออ
กระดูกมันแข็งแฮะ
เอาซดใส่น้ำซุปไหมเอาเอา
อืม
ไม่ไม่ร้อนหรอกเอา อืม อืมโอ้ อร่อยมาก
อ้วนป้อนพ่อหน่อยสิ
อร่อยมากเลย อืม มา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 
คนเหนียว
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ
ตัวเหนียว
โว้ยนั่น
โอ้โห
หนูยังกินไม่หมดเลย
นั่นนั่นมันยังไง
เขา
อืม
ทางกล้องมันแข็ง
โอ้
ต้องไปมันตำมือ
มามามาเร็วเร็วๆนะ
มากินข้าวบรรยากาศทุ่งนาครับ
เออ
บรรยากาศดีคัก
เอาเอาเอาเร็ว
ข้าวเกี่ยวข้าวแล้ว
ลมเย็นด้วยห้อง
มามาเอา
มามากินข้าวเร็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 ว้เร็วเร็ว
โอ ขา เนื้อทำไมเยอะจังเลยมาเร็วๆมามา
ทำไมล่ะคะมามากินข้าวเลย เร็ว ร้านหน่อยปีต้นใหม่นี่พี่น้อง
มา โอ้แต่บะขามดิบบ่
เออ
นี่เดี๋ยวบะขามม่วนปอกไว้
ดูทับพี่ว่าไดทับพี่ดีไร
บะขามดิบแสบเด้อ เอาข้าแขว
รถรถแมคโคร
อะไรลูก ติดแข้วบ่อ้วน
รถต้นกล้วย
เออมามามาเร็วๆ
เนื้อติดแข้วบ่ กบใหญ่มันหยาบบ่ลูก
แขวบ่ดีแขวมันห่าง กินยังกับข้าเบิด
โอ้ยตัวนี้
มาเร็วๆมาเร็วๆจ้าจะกินแล้วนั่นนี่นะ
มันเคี้ยวเนื้อไม่ขาดอ่ะ
โอ้ย
<laughs> มันเหนียวใช่ไหม
เหนียวจริงเหรอ
มามา เอาน้ำซุปมาเลย
ต้องเป่าทิ้งแล้ว
ฮะ
เป่าทิ้งแล้วมันยำบ่ขาด
เอา
อืมมันเข่าแขว
กินไม่ได้เหรอ
ติดฟันโอ้โหติดฟันเยอะซะด้วย
มันเข่าแขว มันเข่าแขวเข่าแขวห่างมัน
เออ
มันติดฟัน
เอาก็ออกก็ไม่ได้เอาไม้จิ้มฟันจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ กินข้าวเสร็จก่อน
กูก็ดูสิ
มากินนี่ เอาให้ย่าให้ย่าซดน้ำซุปให้กิน
มาเลยเนี่ย
มากินกับน้ำซุปนี่มาเร็ว
ว้าวโอ้ my god what the fuck
โอ้ยมาเลยเนี่ย
มา
มาเร็ว
มากินเอา ให้ย่าซดน้ำซุปเอา ไม่ต้องกินเนื้อมันก็ได้
เออ
มังคิงมังคิงแปลว่าลิง
เอา
มังคิง
ตัวนั้นมันเตะทำไม
มังกี้ค่ะ
มังคิง
มังกี้
เอาเอา
มังคิงแปลว่าลิง
เอาน้ำซุปมัน
มังกี้ค่ะ
ก้มลง
เอาแองกาขา
ที่เอาอยู่เลยยันเอาเอาเอาก็เอาเคี้ยวดิค่อยๆเคี้ยว เอา
ขา ไม่ชอบกินผัก
โอ้ย ผักก็กิน ค่อยๆเคี้ยว
มันร้อนไหมล่ะ
ไม่ย้อย
เอาข้าวใส่ด้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ค่ะอร่อยก็กินให้อิ่มเลยนะคะ
เอาข้าวใส่
เออไง
ข้าวใส่ด้วย โอ้ยกินผักออกของน้ำ นากินผักออก อืมอร่อยมากเลย
ว้า
เอ้าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วครับพี่น้องขอตัวไปกินข้าวนำเพิ่นก่อนครับ ตากล้องหิวข้าวตากล้องหิวข้าวแล้วครับ
กำลังแซ่บ กำลังแซ่บกำลังแซ่บ
มา